สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เพื่อนก็อยู่ช่อง Money Miner นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆครับถอนเงินจากแอปเทรด bitazza เนี่ยเข้าบัญชีธนาคารนั่นเอง ก่อนอื่นเลยเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยจะต้องมีเงินเป็นเงินสกุลบาทไทยนะครับ ก็จะมาที่กระเป๋าสตางค์มาที่เมนูกระเป๋าสตางค์นะครับ มันจะมีเงินแสดงอยู่นะครับ ว่าตอนนี้เรามีเงินเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ขายเหรียญที่เรามีเนี่ยอย่างบางคนเนี่ยถือเป็นบิตคอยเอาไว้ใช่ไหมต้องการขายก็ให้มาที่คำว่าตลาด เมนูตลาดด้านล่างตรงนี้ แล้วก็อยากขายเหรียญนะครับสมมติว่าผมต้องการขายบิตคอยที่ผมมีนะครับ ขายเลือก เลือกขายตลาด คลิกที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือต้องการขายเลยเพื่อที่จะได้ถอนเงินนะครับ คลิกขาย ในส่วนของวิธีการซื้อขายเนี่ยถ้าใครยังขายไม่เป็นเนี่ยผมได้ทำคลิปสอนอย่างละเอียดไปแล้วนะครับก็ไปดูคลิปนั้นก่อนนะครับเดี๋ยวจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้ด้วยเนาะอันนี้ผมต้องการขายนะครับกดขายไปเลย โอเคเรียบร้อยนะครับ อ่าเรามาที่ wallet เหมือนเดิม อ่าตอนนี้เอ่อ Bitcoin ผมก็หมดไปแล้วนะครับก็จะได้เป็นเงินมาแล้ว ตอนนี้ผมก็มีเป็นเงินสดที่ต้องการถอนเข้าบัญชีธนาคารแล้วนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับมาที่คำว่าถอนนะครับอ่ะก็มาในส่วนของ เมนูกระเป๋าสตางค์ก่อนนะครับมันก็ถึงจะเห็นหน้านี้นะครับอ่าจากนั้นเลือกที่คำว่าถอนนะครับ เมนูถอนนั่นเองแล้วก็เลือกถอนอ่ะ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกบัญชีธนาคารที่ชื่อตรงกับบัญชี bitazza ของนั้นเองอ่ะตรงนี้ผมก็จะเลือกเป็น เอส ซี บี นะครับเป็นธนาคารที่ผมใช้นะครับหลังจากเลือกเสร็จนะครับ เราก็กรอกเลขบัญชีนะครับอ่าเราก็ผมก็จะกรอกแล้วนะครับ อ่าจะเห็นด้านล่างตรงนี้นะครับเป็นขึ้นเขียวๆมาให้แล้วเราก็ให้เพื่อนๆนะครับมาคลิกยืนยันเลขที่บัญชีได้เลย โอเค อ่าจากนั้นเราก็กดเสร็จสิ้นนะครับอ่าวิธีนี้ก็คือเป็นวิธีที่คนที่ยังไม่เคยถอนนะครับมันก็จะต้องเพิ่มบัญชีธนาคารในขั้นตอนแรกนั่นเองอ่าหลังจากที่เราเพิ่มบัญชีธนาคารแล้วนะครับเราเนี่ยก็ต้องเลือกจำนวนเงินที่เราต้องการถอนนะครับอ่าผมก็ถอนห้าร้อยบาทนะครับอ่า การถอนต่ำสุดนะครับทาง bitazza เนี่ยก็กำหนดไว้ที่หนึ่งร้อยบาทถ้าต่ำกว่าหนึ่งร้อยบาทเนี่ยจะถอนไม่ได้นะครับเอ่อนี่หนึ่งบาทถอนไม่ได้สูงสุดก็คือหนึ่งร้อยบาทนั่นเอง ในวันนี้ผมก็จะถอนห้าร้อยบาทนะครับตรงด้านล่างนะครับก็จะแสดงในส่วนของจำนวนเงินที่เรามีเป็นจำนวนเงินบาทแล้วก็จำนวนที่ต้องการถอนนะครับ อ่า จำนวนที่ต้องการถอนเนี่ยก็ผมใส่ไปห้าร้อยก็จริงนะครับแต่ว่ามันจะหักค่าธรรมเนียมจากเงินที่ผมระบุไปถ้าผมต้องการเงินห้าร้อยบาทจริงๆเนี่ยผมจะต้องเปลี่ยนตรงนี้นะครับเป็นห้าร้อยยี่สิบบาทนั่นเองเพราะว่าตรงยี่สิบบาทเนี่ยจะไปถูกคิดเป็นค่าธรรมเนียมนะครับอันนี้ก็อย่าลืมคิดเผื่อกันด้วยนะครับบวกไปยี่สิบบาทนะครับตรงช่องนี้เพราะว่าทาง bitazza เนี่ยจะหักค่าธรรมเนียมยี่สิบบาทด้วยนะครับ อ่ะหลังจากที่กรอกแล้วนะครับ เราก็กดถอนได้เลย หลังจากที่เราทำการกดยืนยันแล้วเนี่ยจะใช้เวลาทำธุรกรรมนานสุดก็คือ สี่ ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าปกติเนี่ยก็คือไม่เกิน ห้า นาทีก็เข้าแล้วนะครับอ่ะ ถ้าเกิน สี่ ชั่วโมงแล้วเนี่ยเพื่อนๆสามารถติดต่อ support ได้เลย อันนี้ผมจะกดถอนแล้วนะครับอ่าคลิกที่คำว่าถอนนะครับ อ่า อ่าตรงนี้นะครับก็จะขึ้นสถานะมาให้นะครับว่าให้เราเนี่ยรออีเมลยืนยันการทำธุรกรรมนะครับ อันนี้ก็รอการยืนยันทางอีเมล และบางครั้งนะครับมันก็จะขึ้นเป็นการยืนยัน ทู เอฟ เอ มาให้ แล้วก็ใส่รหัส ทู เอฟ เอ ไปเลย เดี๋ยวเรานะครับจะไปยืนยันที่อีเมลนะครับ ไปที่อีเมลกัน เลื่อนมานะครับ ตรงนี้ก็จะแสดงนะครับว่าเราเนี่ยได้ดำเนินการคำร้องการขอถอนเงิน ห้าร้อย บาทนั่นเอง เราก็คลิกยืนยันคำขอถอนนะครับ คลิกไปเลย อ่าโอเค ตอนนี้นะครับก็คือขึ้นถูกแบบนี้ก็คือ your withdraw success เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ confirm เรียบร้อยแล้วอ่าเดี๋ยวเราไปดูในแอป bitazza นะครับ ว่าถูกถอนไปหรือยังนะครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวเราออกกดนิดนึงกด refresh นะครับอ่าจะเห็นนะครับว่าธุรกรรมตรงนี้นะครับ ถูกลบไป ห้าร้อย บาทแล้วนะครับจำนวนเงินบาทของเราเนี่ยก็จะลดไปนั่นเองอ่าเดี๋ยวเรามาดูว่า นี่นะครับขึ้นสถานะ pending ตรงนี้ถ้าถอนเสร็จเนี่ยมันจะขึ้นเป็น success นะครับอ่าเดี๋ยวเรากดดูนะครับ สถานะตรงนี้ก็ยังดำเนินการอยู่นะครับ บางช่วงเนี่ยธนาคารปิดหรือว่า bitazza ปิดถอนเนี่ยเราก็ต้องดูดีๆนะครับว่าณปัจจุบันเนี่ยมันมีการปิดถอนอยู่หรือเปล่า เราก็ต้องคอยดูนะครับ พอเพื่อนๆรอสักหนึ่งนาทีเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยเลื่อน refresh แบบนี้นะครับ มันจะขึ้นสถานะนะครับเป็น confirm แล้วนะครับ ตรงนี้อ่า ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปดูบัญชีธนาคารของเพื่อนนะว่าเงินเข้าหรือยังนะครับ บางทีนะครับในแอป bitazza เนี่ยมันยังขึ้นเป็น pending อยู่ แต่ว่าเงินก็เข้าบัญชีธนาคารเราแล้ว เราต้องไปดูบัญชีธนาคารของเรานะครับอ่า ตอนนี้ก็เงินเข้าแล้วนะครับ ก็รอ ไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ ก็เข้าเร็วมากเลยนะครับอ่าธุรกรรมเรียบร้อยนะครับ ถอนสำเร็จตรงนี้เห็นไหมครับว่ามันขึ้นดำเนินการอยู่ แต่จริงๆเนี่ยคือเงินเข้าแล้ว เราต้องคอยดูในแอปธนาคารด้วยนะครับ เราก็ refresh มันก็จะหายไปขึ้นว่าเสร็จสิ้นแล้ว โอเค และคลิปนี้ก็เป็นวิธีการถอนเงินจากแอป bitazza เข้าบัญชีธนาคารนะครับ และถ้าคลิปนี้นะครับเป็นประโยชน์กับเพื่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ